โบลิงกิอ่าครับขยโยกมาแล้วโบลิงกิตัดมายกมาจังหวะนี้ได้ยิงโอ้โหยิงพลาดแล้วมงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โกรันเคาซิชครับเขาเอาอีกแล้วแล้วถ้าดีใจโยกกันไปโยกกันมาสามต่อศูนย์ครับ
โอ้ลูกนี้เป็นแอสซิสต์ที่ดูแล้วจะไม่ตั้งใจมากที่สุดของดูบูย่าแล้วครับ แอสซิสต์ให้เขาสิทธิ์มงเฉยเลยครับ
โอ้โห ดูแล้ว ไม่น่าจะแอสซิสต์น่าจะตั้งใจยิงครับ
ใช่ครับแต่ว่ามันกลายเป็นแอสซิสต์เลยครับดูครับยิงแป๊กไปครับ
โอ้โหแล้วมงลูกนี้นี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยครับโกรันเคาซิช
คือมีคูตินโญ่ยืนห้อยอยู่ตัวหนึ่งทำให้ไม่ล้ำนะที่ยืนยืนชูมืออยู่นั่นแหละครับ แต่เดี๋ยวก็ต้องเช็คกันอีกครั้งอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวครับโอ้โหหม่งลูกนี้มันโอ้โหหลงทางครับ คือก็ไม่คิดว่า ทางด้านดูบูย่าจะยิงผิดเหลี่ยมได้ขนาดนั้นกลายเป็นแอสซิสต์ไปครับ
ครับ โอ้แล้วนี่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเคาซิชจะมงเหลี่ยมนั้นครับ